ค่อยๆค่อยๆว่าคาถาบทนี้นะ
โอ้หลวงพ่อเดี๋ยวช้าๆเลยครับหลวงพ่อ
ไม่ต้องจดจำง่าย
อ๋อ
ช่างมันช่างมันช่างมัน
ไม่ยาวสัก โอ้โห อ๋อช่างมันช่างมันนะ อ๋อ
ถือว่าเป็นกฎของกรรมกันแล้วกันนะ
ครับครับ
ไอ้นี่มันก็เป็นเรื่องธรรมดาแต่นี่ฉันก็โดนเรื่อยๆเมื่อก่อนเนี่ย
อ๋อสมัยหลวงพ่อเป็นสะใภ้ก็มีเจอปัญหา
ไม่ใช่
ไม่ใช่
เมื่อสมัยฉันหาสะใภ้ให้แม่
อ๋อหาสะใภ้ให้ไหมอ๋อ
ไม่ใช่ถึงไม่จะเป็นเวลาเป็นพระนี่ก็เหมือนกัน
ครับอ่ะ
ถ้าจริงๆไม่ใช่ไอ้กฎที่กฎแบบนี้
เป็นพระหาสะใภ้เลย อ๋อกดอย่างนี้
เดี๋ยวเขาไม่เห็นความดีอันนี้เป็นธรรมดา แล้วก็ถือว่าเป็นกฎของกรรมของเขาไม่ใช่เราเราทำดีแล้ว
อ๋อ ครับครับ
แปลว่าเขาไม่ดีก็เป็นเรื่องของเขาไปความเร่าร้อนอยู่ที่เขาเราไม่รับ
อ๋อ
แต่ใหม่ๆมันก็รับนิดหน่อยนะ
ครับครับครับ
ต่อไปมันก็ชิน
อ๋อโอ้แสดงว่าลูกสะใภ้กับแม่ผัวไม่ถูกกันนี่เกี่ยวกับกฎแห่งกรรมเหมือนกันนะ
ใช่เป็นกฎของกรรม